เปิดวาร์ปณิชา แฟนสาว ต้องเต ผู้กำกับ 300 ล้านไม่ธรรมดาดีกรีนักร้องดัง เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่มาแรงที่สุดในขณะนี้สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องสัปเหร่อหนังแนวสยองขวัญ ที่ตลกพร้อมสอดแทรกคำสอนและข้อคิดฉีกกฎภาพยนตร์ไทยซึ่งหลังเข้าฉายไม่ถึงเดือนก็ทำรายได้ทะลุ 300 ล้านบาทไปแล้วและรายได้ยังคงทะยานพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆจนทำลายสถิติเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งจาก 5 อันดับหนังทำเงินทั่วประเทศไทยในปี 2565 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลังจากนั้นทำให้ผู้กำกับอย่างต้องเตทิติศรีนวลกลายเป็นที่รู้จัก และได้รับคำชมอย่างมากมายเนื่องจากเขานั้นนอกจากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เองแล้ว เขายังเป็นนักแสดงคนเขียนบทตัดต่อและทำซาวอีกด้วย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวาร์ปณิชา แฟนสาว ต้องเต ผู้กำกับ 300 ล้านเรื่องสัปเหร่อ ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงนักร้องดังของค่ายเซิ้งมิวสิกนั่นเอง ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาต้องเต นั้นได้โพสต์ภาพเปิดตัว ณิชา พร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีและกดไลค์รัวๆงานนี้หวานใจ หนุ่มต้องเต จะน่ารักขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลยจ้า